ผลมวยโลกที่ฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา บู๊ตส์ เอนนิสโชว์โหด ยกระดับขึ้นรุ่น ถล่มลิมาร่วงภายในไม่ถึง 2 นาที โดยล่าสุดนั้นบู๊ตส์ จารอน เอนนิสก็โชว์พลังหมัดสุดโหดในไฟต์เปิดตัว ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด 154 ปอนด์หลังไล่ถล่ม Uisma Lima นักชกเชื้อสายแองโกลาโปรตุเกสจอดสนิทตั้งแต่ยกแรก และคว้าแชมป์เฉพาะกาล WBA ไปครองแบบไม่เสียเหงื่อ เอนนิสเดินเข้าสังเวียนในสนามเวลฟาโกเซ็นเตอร์ พร้อมเพลงธีมของ The Undertaker สร้างบรรยากาศสุดขนลุก ก่อนจะใช้เวลาเพียง 1 นาที 58 วินาที ปิดบัญชีลิมาได้อย่างเหนือชั้น เอนนิสเริ่มต้นด้วยการหยั่งเชิงอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนเปลี่ยนท่ายืนเป็นเซาพอ แล้วปล่อยหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายเข้าเต็มปลายคาง จนลิมาล้มลง จากนั้นเขาก็รัวหมัดชุดอย่างต่อเนื่อง จนคู่ชกยืนไม่อยู่ กรรมการชอนคาร์กต้องยุติการชก หลังจากมุมของลิมาโยนผ้าขาวขึ้นมา หลังการชกจารอน บู๊ตส์ เอนนิสเผยอย่างมั่นใจว่า ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าขึ้นรุ่นนี้จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ผมต้องทรมานกับการลดน้ำหนักลง 147 ปอนด์มาหลายปี ถึงเวลาที่ร่างกายต้องได้พักหายใจแล้วสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ทำให้เอนนิสเพิ่มสถิติการชกเป็นชนะรวด 35 ครั้ง เขาน็อก 31 ครั้ง พร้อมส่งสัญญาณเตือนแรงถึงบรรดานักชกในพิกัด 154 ปอนด์ว่ามีคู่แข่งตัวจริงเข้ามาแล้ว ส่วนลิมาต้องหยุดสถิติชนะรวด 4 ไฟต์ลงไป พร้อมหลุดจากฟอร์มแรงที่ทำให้เขาถูกจัดอยู่ในท็อป 15 ของทั้งสถาบัน IBF WBA และ WBC ส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจ กุยโด วิยาเนโร นักชกรุ่นยักษ์ก็ส่งอเล็กซิส บาริแยลงไปกองหมดสภาพ หลังน็อกเอาท์อเล็กซิส บาริแย นักชกไร้พ่ายชาวแคนาดาในยกที่ 5 ของการชกที่วางไว้ 10 ยก ที่สนามเวลฟาโกเซ็นเตอร์ ในเมืองฟิลาเดลเฟีย ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นการคืนชีพเส้นทางอาชีพของทางวีอาเนโรอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้เขาแพ้ถึง 2 ใน 3 ไฟต์หลังสุดให้กับทาง AF อาจักบา และริชาร์ด ตอเรสจูเนียร์ด้วยการตัดสินคะแนนนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ